FM 105 Smile Thailand ปากซอย105 105 Light Talk
อาจารย์อีกเรื่องหนึ่งคือนึกถึงพาลีสอนน้องกันละกันจะมากจะน้อยอาจารย์คือแน่นอนว่าคือการแบ่งขั้วทางการเมืองมันทำให้แหมน้ำท่วมก็บอกว่าไปเป็นน้ำท่วมการเมืองซึ่งแน่นอนมันไม่การเมืองหรอกยิ่งเมื่อวานเนี้ยพอเห็นทั้งบิ๊กป๊อกบิ๊กป้อมเนี่ยลงพื้นที่ไปด้วยกันแล้วพูดต่อหน้าประชาชนพูดต่อหน้าไมโครโฟนว่ามีอะไรจะเอาอะไรให้บอกคือพูดเหมือนกันทั้งคู่คือหมายความว่าพร้อม support แต่ถามว่ามันเป็นหน้าที่ที่ท่านผู้ว่าต้องประสานส่วนทั้งหมดเนี่ยเข้าด้วยกันคือมันเป็นหน้าที่ของผู้ว่าอยู่แล้วที่ต้องประสานแก้ปัญหาในขณะที่คนที่มีของหมายถึงว่ามีอุปกรณ์หรือ มีอำนาจมีอะไรในมือเขาก็พร้อมที่จะสนับสนุนอันนี้ก็พูดต่อหน้าประชาชน นั้นก็เหมือนกับรุ่นพี่ที่70กว่าก็สอนคน50กลางๆอย่างท่านชัชชาติอันนี้เราพูดถึงรุ่นไม่ได้หมายถึงจะบูลลี่นะอาจารย์แต่หมายความว่าคือคนก็ผ่านประสบการณ์มากกว่าหรือเห็นอะไรกว้างกว่าก็อธิบายก็สอนกันเพราะมันเป็นความทุกข์ของคนกรุงเทพด้วยกันหมดอาจารย์เสรีมองยังไงเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมมีอะไรแนะนำท่านผู้ว่าบ้างครับ
คือผู้ว่าเองนะคะ
อือฮึ
ท่านบอกว่าท่านศึกษามา2 ปีกว่า
อ่า
แล้วก็เสร็จแล้วพอมีคนบอกว่าท่านจะต้องบัญชาการท่านบอกท่านลงไปท่านไม่ได้บัญชาการท่านไปศึกษาปัญหาอ้าวแล้ว2 ปีกว่าท่านไม่ได้ไปศึกษาปัญหาเหรอ
ศึกษาไม่ต้องศึกษาปัญหาและปัญหามาแล้วอาจารย์ <laughs> ไม่ต้องศึกษาไม่ใช่เวลาศึกษาตอนนี้เวลาแก้ใช่ใช่ท่านพูดท่านพูดท่านพูด
ไม่ใช่คือถ้าเกิดท่านไปศึกษาแล้วเนี่ย ตอนนี้ท่านก็ต้องสั่งงานได้เลยสิใช่ไหม
เออตอนนี้ตอนแก้ใช่อาจารย์อืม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 
นี่ข้อที่1นะ
ฮะ
ขณะเดียวกันข้อที่2เนี่ยมีคนก็พูดกันเยอะ
อืม
ว่ากรุงเทพเนี่ยเวลามีปัญหาเรื่องน้ำเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่เฉพาะกทม
อืม
นะคะ
อืมอืม
มันต้องประสานกับลพบุรีสระบุรีปทุมธานีอยุธยา
ครับ
นะคะ
อืมอืมอืม
นี่ในแง่ของจังหวัดใกล้เคียงนะคะ
ใช่ ใช่ครับครับ
แต่ในขณะเดียวกันหน่วยงานเนี่ยก็ต้องประสาน ไอ้กระทรวงทรัพย์ต้องประสานกระทรวงมหาดไทย
อืมอืม โอ้ทั้งหมดเลยครับ
ต้องประสานกระทรวงเกษตรถูกไหมคะ
ครับ ครับครับ
เพราะคนเหล่านั้นเขาก็มีวิธีการของเขาเขาก็มีเครื่องไม้เครื่องมือของเขา
ใช่อืมอืมอืม
นะคะ ที่เขาเรียกว่าบูรณาการนั่นแหละ
อ่าครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราจะเป็นประเภทเลี้ยงเดี่ยวยิงประตูเนี่ยมันไม่สำเร็จหรอก
โอ้อาจารย์เลี้ยงเดี่ยวยิงประตูไม่ได้สะดุดหกล้มเออลูกโตพอดีลูกบอลนะลูกบอลอืม
ใช่ ทีนี้พี่มีความรู้สึกว่าเหล่าบรรดา FC ของเขาเนี่ยนะคะ
ครับครับ
มีความคิดที่ชั่วร้ายมาก
โอ้อาจารย์อืม
ที่กล่าวหาว่าลุงป้อมก็ดีลุงตู่ก็ดีใครก็ดีที่ลงไปดูแลเรื่องน้ำท่วมเนี่ย
อือฮึ
เพราะอย่างลุงตู่เนี่ยเขาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเขาก็สั่งให้ทหารลงไปช่วย
โอ้โห อันนี้ตรงเป๊ะใช่อืม
นะคะ
อืมอืม
กลับไปกล่าวหาว่ารัฐบาลโหนคุณชัชชาติมีอะไรให้โหนเหรอ
พุทโธ จังหวะนี้นะอาจารย์คือคนต้องหลบไม่ใช่คนไปโหนจังหวะนี้ต้องหลบน้ำท่วมใครพูดเรื่องน้ำนี้หลบก่อนฉันอยู่เงียบๆฉันไม่อยากไปยุ่งด้วยเพราะมันเป็นเรื่อง
แต่เนี่ยเขาบอกว่าที่ลุงป้อมลงไปเนี่ยโหนชัชชาติลุงตู่ลงไปสั่งการทหารก็โหนชัชชาติ
มือเลอะ อุโท เออ
จะโหนทำไม
น้ำท่วมจะเน่าอยู่แล้วอาจารย์ไม่ต้องโหนแล้วอืม
ถ้าเราโหนเราต้องโหนคนทำดีแล้วเราก็พ่วงเข้าไป
อืม ใช่คนทำสำเร็จนู่นอืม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 
คือคนทำความสำเร็จแล้วเราไปอิงไปแอบด้วยนั่นแหละเราถึงจะเรียกว่าเราโหน
อ่าอ่า ใช่ใช่
แต่นี่ทำอะไรสำเร็จให้โหนเหรอ
<laughs> โอ้กำลังอยู่กำลังแบบทุกขลาภสุดๆอะตอนเนี้ย
คือพี่มีความรู้สึกว่าคนพวกนี้นะ เป็นคนที่จงใจในการที่จะสร้างวาทะเหล่านี้แบบหน้าด้านด้าน
อาจารย์ตกลงเขาหวังดีกับท่านผู้ว่าจริงไหมผมเริ่มไม่ค่อยแน่ใจ <laughs> คือ
ไม่หรอก
มันไม่สร้างภาพลักษณ์ที่ดี
เขาไม่ได้มองว่าเขาหวังดีเขาไม่ได้หวังดีกับผู้ว่าเขาคิดว่าอะไรก็ตามที่เอามาทำร้ายรัฐบาลได้เขาทำทุกเรื่อง
อ่า โอ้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 อืมอืม
คือถ้าเกิดเขาพูดกับใครว่าดีอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยบางคนที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาล
ครับครับ
นะคะ ยกย่องลุงป้อมเหลือเกิน อย่าไปคิดนะว่าเขายกย่องลุงป้อม
อ๋อเสียมเสียม เสียมใช่ไหมอาจารย์
เขาต้องการที่จะชูป้อมเชือดตู่
เออเสียมให้สองปอแตกกันเพื่อให้อ่อนแอลง
เพราะฉะนั้นที่เขาอวยคุณชัชชาติพี่ไม่คิดว่าเขาชื่นชมคุณชัชชาติจริงๆหรอก
อ่า อ๋อ
แต่เขาต้องการจับคุณชัชชาติเปรียบเทียบกับรัฐบาลโดยการที่ยินดีที่จะพูดในสิ่งที่มันแย้งกับความเป็นจริง
เออเออเออเพื่อถล่ม
เพื่อที่จะบอกว่าเห็นไหมคุณชัชชาติทำได้ยังไงรัฐบาลทำไม่ได้ยังไงเขาพยายามจะทำเรื่องเหล่านี้
อืม อ่าอ่า อืมอืมโทษแต่ว่าอืม
พี่เตือนคุณชัชชาติก่อนเลยอย่าไปหลงคำอวยเหล่านี้นะเขาไม่ได้ชื่นชมคุณชัชชาติจริงนะแต่เขาต้องการใช้คุณชัชชาตินั้นเนี่ยตบรัฐบาล
เออ โอ้โอ้อาจารย์
ทีนี้วิธีการที่เขาจะชูคุณชัชชาติตบรัฐบาลเขาก็พูดเรื่องไม่จริงเยอะแล้วพอเขาพูดเรื่องไม่จริงเยอะคนที่เขาเป็นคนติดตามข่าวสารบ้านเมืองเขาก็จะรู้สึกหมั่นไส้เพราะว่าคุณพูดอะไรที่มันโกหกตอแหลได้ขนาดนี้เพื่ออะไร
อ๋อ เออฮะฮะฮะ ซึ่งผลงานเชิงประจักษ์หมายความว่าของสำเร็จที่มันเห็นตรงหน้าเอาอย่างถ้าเราพูดรัฐบาลรัฐบาลอาจจะช้าในเรื่องปฏิรูปประเทศในหลายแง่มุมอันนี้ต้องยกว่าช้าในหลายเรื่องจริงปฏิรูปยังไม่สำเร็จหลายเรื่องจริงแต่ไอ้เรื่องที่สำเร็จเนี่ยที่มันเกิดขึ้นแล้วเป็นผลงานเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเกิดขึ้นจริงๆอย่างพาผ่านวิกฤตโควิดพาผ่านวิกฤตเศรษฐกิจ
ดีแล้วล่ะที
เยอะแยะ
่ วาดพูดเรื่องปฏิ
อืมอืม
ดีแล้วที่วาดพูดเรื่องปฏิรูปขึ้นมาพี่ขออธิบายนิดนึงนะคะ
ปฏิรูป อ่าครับครับ
คือรัฐบาลพลาดในการที่ไม่ได้ประกาศให้คนรู้ว่าคณะกรรมการปฏิรูปเขาไม่ใช่ผู้ปฏิบัติเขาเป็นผู้ที่เข้ามาคิดแล้วเสนอแนะ
อืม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 
คือบางคนน่ะ
ครับ
คิดว่าเราเข้ามาปฏิบัติอย่างพี่เนี่ยอยู่สื่อเนี่ยอาจารย์ต้องจัดการกับสถานีโทรทัศน์นั้นอาจารย์ต้องจัดการหนังสือพิมพ์
อ่า เออเอออาจารย์เคยพูดแล้ว ว่าไม่มีอีโต้
ไม่เกี่ยวกับกูเลย
ไม่มีอำนาจ <laughs> เออไม่มีอำนาจใช่อืมอืมอืมใช่
นะเพราะฉะนั้นการปฏิรูปที่มันไม่เกิดขึ้นไม่ใช่คณะกรรมการปฏิรูปไม่เอาไหนนะคะ
อ่า อือหือ อืม
เราเสนอแนะไปแล้วหน่วยงานต่างๆเขาจะทำหรือไม่ทำเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเขา
อืมอืมอืม
บางคนก็ร่วมมือดีบางคนก็ไม่ร่วมมือเลย
อืมอืม อืมอือหือเข้าใจเลยอาจารย์เข้าใจเข้าใจ <laughs> เราเสนอแนะอะไรไปก็
อย่างสมมติของพี่เนี่ยบอกว่า
ฟาวอืม
รู้เท่าทันสื่อเนี่ยมันต้องมีหลักสูตรอยู่ในระดับมัธยมและระดับ วิชาพื้นฐานของมหาวิทยาลัย
จริง
ซึ่งถ้าอวเขาไม่ทำเราจะทำอะไรได้ถ้ากระทรวงศึกษาเขาไม่ทำอะไรเขาทำได้แต่พอดีสองหน่วยงานนี้ร่วมมือนะอันนี้พี่ยกตัวอย่างสองหน่วยงานนี้ร่วมมือนะ
ๆอ่ะ อุ้ย เข้าใจ อาจารย์อันนี้ขอตบมือเชียร์แรงๆเลยคือเรื่องสื่อเนี่ยต้องรู้ตั้งแต่เรียนมัธยมหรือลงไปต่ำที่สุดเลยนะเพราะตอนนี้ทุกคนเป็นสื่อเป็นมาพร้อมกับพูดได้มันมีเครื่องมืออยู่ในมือใช่อาจารย์อันนี้จำเป็นเลย
ก็นี่ไงก็เราเสนอแนะถูกไหม อันนี้เขาทำ
เออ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 
แต่ในขณะเดียวกันเราบอกว่าต้องมีการรณรงค์เรื่องการรู้เท่าทันสื่อโดยการทำแคมเปญ
อ่าอ่าอ่า
แคมเปญทั้งออนไลน์และออฟไลน์โดยใช้คนมีชื่อเสียงเป็นคนทำก็ปรากฏสถานีโทรทัศน์เขาไม่ทำอ่ะ
อืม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  อ่าอ่าอ่า
สถานีวิทยุเขาไม่ทำอ่ะ
อืมอืมอืมอย่าสถานีเราทำอยู่ตลอดเวลาอาจารย์
แล้วเราจะไปจับมือใครล่ะ
<laughs> เออเข้าใจ
เราจะไปจับมือใครล่ะ
อ่าถูกถูกอืมอืมอืมอ้าวเดี๋ยวเราต้อง
เรามีวิทยุซึ่งเป็นของรัฐบาลตั้งเยอะแยะ
โอ้ทุกคลื่นอาจารย์ทุกคลื่นเป็นของรัฐบาลหมดอืมวิทยุนะอืมอืม
แต่เขาไม่ทำอ่ะ เพราะฉะนั้นพี่นะเวลาได้ยินบอกว่าปฏิรูปไปไม่ถึงไหนเนี่ยพี่บอกตรงๆนะพี่น้อยใจนะว่าเราทำงานประชุมกันเกือบเป็นเกือบตายแต่ว่าเราไม่มีหน้าที่ปฏิบัติเราคือคนออกข้อสอบ
เข้าใจ อ่า
แต่คนที่สอบบางคนนั้นก็สอบตกบางคนไม่เข้าสอบเลยด้วยซ้ำ
สอบตกและไม่เข้าสอบไม่มีอำนาจสั่งการเข้าใจละอาจารย์
เราไม่มีอำนาจไปบังคับว่ามึงต้องเข้าสอบนะไม่ใช่
อืม
เราต้องบอกข้อสอบเป็นอย่างนี้มาทำข้อสอบซะ
เอออาจารย์เดี๋ยวเราต้องยกเรื่องปฏิรูปภาพรวมในทุกแต่ละหัวข้อเนี่ยมาว่ากันเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนติงเยอะแต่พออาจารย์อธิบายมาส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยเข้าใจส่วนหนึ่งแล้วที่เหลือก็เป็นเรื่องสั่งการหรือเรื่องกำกับให้มันเกิดขึ้นเดี๋ยวเราว่ากันวันนี้ขอบคุณอาจารย์เพราะว่ามีอีกท่านหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งรออยู่ด้วยครับอาจารย์รบกวนอาจารย์ณเวลานี้เกริ่นเอาไว้ก่อนครับขอบพระคุณอย่างสูงครับอาจารย์เสรีครับ
FM 105 Smile Thailand FM 105 Smile Thailand.